อยากกินไอ้นั่นน่ะ finger finger ไอ้ chicken finger
เด็ดมาก
พี่แม็ก
กินไม่ทันเหมือนกัน ไม่เอาบอกไม่เอา
ให้พี่ปูหน่อยพี่ปูชอบกิน
สงสารเฮียไหมนั่นน่ะไปแย่งเขากินขนาดนั้น
มาพี่
ไม่ต้องเอา
อะไร
ได้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีคนนั่งอันนี้พี่
นั่งนี้ไหม
เก็บไว้ในตู้เย็นกิน
อันนี้มุก
นั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหม
เป็นอะไร
เขา
ง่วงมากเลยเนี่ย
เขากับ
ไปนอนไป
เขากับแม็ก
กินเดี๋ยวไปนอน
ไม่ไม่
ทำอะไรทำอะไร
สิวขึ้นเลยหรือว่าโดนยุงกัด
โดนยุงตัวเมื่อวานอะที่น้องโดน
ตรงนี้นะ
โดนที่เดียวกันเลย
ลองเป็นไข้มาเลเซียเด้อ
มาเรื่อย
บ้า
อะไรนะ
โป
เรายังพูดกันไม่หมดทุกคน
ยังอีก
ประเด็นไม่ใช่หรือปะ
อืมเร็ว
เดี๋ยวไปก่อนวันนี้ขอให้ฮาก่อน
ยังไม่ได้ฟังเลย
ยังไม่ได้ฟังเลยวันนี้กูยังไม่ได้ฟังจากใครเลยนะคน
ก็เหลือปูนเอมภูมิพี่ภูมิเมย์แม็ก
ไม่อยากรู้ว่าศุกร์หน้าเราต้องพูดอีกป่ะ
ถ้าสุกร์หน้าพูดอีกจะพูดสุกร์หน้าทีเดียว
พอแล้วไม่ใครกินบ้าง
กินอะไร
เฮ้ยน้องไข่ลวกได้ยัง
แล้วอะไรพี่เอาแต่ผมมากครับ
โอ้สามร้อยกว่าวิ
กินไหมพี่กินไหม
ตัวกระเพาะตายแล้ว
เอาไหมมุกเอาไหม
นับเนี่ยเป็นสามร้อยกว่าวิสามนาที
สามนาทีมันมากกว่าสามร้อยกว่าวิอีก
เออ
คิวแม่ง
สามนาทีมากกว่าสามร้อย
สามร้อยวิ
นับให้มันเยอะทำไม
คูณสามร้อยแปดสิบเอง
เออนาทีมีหกสิบ
ใช่ไง
สิบแปด
สามนาทีก็ร้อย
ทำไมอะพี่
เห็นมุกกินแล้วไม่ไหว
ก็สามนาทีก็ร้อยแปดสิบเองมันไม่ถึงสามร้อยวิยังอีก
ผมไม่ทำโคตรน่ากินอ่ะ
เนี่ยนะสามนาทีเอง
พี่ภูมิบอกอะไรคือการ
ไข่ลวกใช่ไหมนี่ไข่ลวกใช่ไหม
เออเพื่อนนำชื่อมอสชอบพี่มาก
บะหมี่ด้วยอร่อยมาก
เมเม่จ้า
ทำไมอ่ะ
Open the door
มันต้องปิดเหรอครับจริงๆ
ปิดดิ
เอาความจริงเลย
ไม่เอาเอาอากาศออกมั่ง
เออ
แบบ
คือไม่ต้องปิด
ไม่
ไม่ต้องปิด
แต่
เขามีระบาย
อย่าเปิด
มันระบายอยู่แล้วอากาศ
ไม่ไม่ต้องปิดแต่อย่าเปิดขนาดนี้ได้ไหม
คือปิดไม่แน่นยังโอเคคือถ้า
เปิด
เครื่องมันจะ
จะเปิดอะไรขนาดนี้นะ
อ๋ออ๋อพี่เมย์
เดี๋ยวเครื่องมันจะ
ไมโครเวฟเลย
บะเลิด
ระเบิด
เงียบเงียบเออยังไป
รู้ไหมว่าทำไมผมไม่ปิดไมโครเวฟเลย
ทำไมคะ
ทำไมครับ
กินไม่ทัน
เงียบ
ไม่ติดเกลียดมุก
กลับมาแล้วกลับมาอีกแล้ว
มัน
อะไรเนี่ยแล้วก็เกลียดมุกเกลียดมุก
ตีหัว
มันเกลียดมุกนี้ที่แบบว่ามันเหมือนกับแบบใครถาม
ฟังดูเลยปูนเกลียดมุกอีกแล้ว
ลองเลย
ไม่เอาอันนี้ของน้ำอันนี้ของพี่
กำ
เยอะโอ้อุตส่าห์หาเรื่องเอาน้อยๆผมเราต้องเคี้ยวพาราสีกับ
เกี๊ยวเกี๊ยวเฮ้ยเกี๊ยวถูกเลยนี่หว่า
เกี้ยวพาราสีไหมเกี้ยวพา
งงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้า อันนี้มันเพิ่งได้แค่นี้อยู่เลยเหรอ
แล้วแกเปิดทำไม
เปิดทำไม
เว็บนานแล้วนะพี่ใช่ปะ
ไม่มันมันมันยังไม่นั่นไงเขาก็เลยเอาเข้าไปอีก
เออแม็กให้มันดีๆดิทำตัว
มันร้อนแล้วเนี่ย
ร้อนยังอ่ะเขาไม่แน่ใจถ้าตอนเราก็ออกมา
แต่พวกนี้ดูน่ากินเลย
น่าแสดงว่าเขาอุ่นเยอะไป
ใส่นี่ก็น่ากิน มันเป็นน่ากินคนละแบบ
เออ
ดูครับ มันทิชชู่ก็หมด
มันมีเพจหนึ่ง
เขาจะอุ่นอันนี้
มันชื่อเพจว่า
อ๋อ
ปิดชีพ
เดือดพฤหัสพฤหัสเลย
ปิดชีพ
อะไรนะ
มาอ๋อ
นั่นแหละมันเป็นเพจตึ๊ดๆปิดชีพ
ของรุ่นพี่เรารู้จัก
ใช่รุ่นพี่เราเหมือนกันพี่คิวพี่ออฟ
ค้ำใหญ่
พี่ผู้หญิงอะ
พี่อะไรวะ
พี่ปุ๊ก
พี่ไม่ได้ตลกเดี๋ยวใครบอกว่ามันยังไม่ร้อนพี่
อ๋อ
ใครบอกว่ามันยังไม่ร้อน
อะไรใช่ใช่เพจเพจที่ตั้งขึ้นมาเล่นๆจากกลุ่มนักดนตรี
อ๋อพี่มันเป็นน้ำจิ้ม
ที่
นี่ไม่แตกแล้ว
จะกินอะไร
กินแต่มาม่า
เดี๋ยวแล้วไข่ตุ๋นอะไรคือ
อะไรน้อง
รูป
อะไร
อะไรคือไก่ไข่ตุ๋นทิ้งไว้
ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปิดชีพ
ใช่มันคือบะหมี่ครับแต่ว่า
มันทำไมมันน้อยลง
มันเป็นชื่อนั้นอ่ะ
มันหล่น
เห็นแล้วนะ
ผลิตที่เหมือนแบบคิดเมนูที่ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แบบว่าน่ากินน่ากินแล้วก็โพสกันตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าใช่แล้วโพสกันแบบโหดมาก
น่ากินเลยอ่ะ
รุ่นพี่คนหนึ่งแบบแซลมอนอ่ะ
เอาไปใส่เหรอ
กุ้งตัวเบลเลอร์กุ้งกุ้งแม่น้ำอ่ะใส่อะไรเงี้ยหรือแบบเอามาม่าเอามาม่ามาผักแบบเป็นเป็นเปีย
แล้วน้ำ
แล้วก็กิน
ถ้าจะว่าง
แบบ
แล้วน้ำว่าไง
ถ้าจะว่า
เอากุ้งแม่น้
อุ้ย
กินเกลียว
ด่าตายเลยเดียวแม่มา
บอกว่าไปอย่างบอกใจดีเพราะว่าถ้าหอกหกล้อมองไม่เห็นนะ
ฮะ
วันนี้แม่มาใช่ปะ
มา
อืมน้องมา
ตัวเตี้ย
เห็นน้องมาเอาไหน
เห็นน้องเห็นน้องอยู่
ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ามันไปวันไหนแต่
ไปปาจีน น้องไปเรียนอยู่ปาจีนแล้วฟังไม่ค่อยคุยกับน้องด้วยโอ้ความจริงน้องเรียนอยู่ปาจีนนี่
วันนี้น้องไม่มาอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
น้องอยู่เชียงใหม่
ทำไมน้องพี่ไปทำไมทำไม
เดี๋ยวมอชอไง
ก็มารับทีเดียวเลยเนี่ยมารับ
ยังอีกไม่น้องพี่ไปเรียนไง
จะเล่นอันนี้
เขาปีหนึ่ง
บอลก็ไป
น้องพี่ชื่ออะไร
เปลี่ยนใช่ป่ะอยู่จีน
ปินปูนกับปิน
เขียนให้
สองคนปะ
วันนี้ลินมาด้วยพวกก็เห็นลินยัง
เห็นลินไหมเราก็เห็นลิน
บอกมือให้อยู่เลย
ลิน
น้องลินอ่ะ
เห็นเห็น
หรอ
อยู่ข้างอ่ะ
มาเลยมาที่ผอมลงด้วย
โคตรผอม
ไม่เห็นใครอยู่ข้างๆใกล้ๆเลย
อยู่ซ้ายมือ
เห็นเนี่ย
กว่าจะเห็นเนี่ย
เนี่ยแล้วถ้าลินเข้ามานะเนี่ยกินข้าวเหนียวทั้งวันจริง
ทำไม
กินข้าวเหนียวไงมัน
น้องกินข้าวน้องกินข้าวเหนียว
เจ้าไม่ได้
กินข้าวเจ้าไม่ได้กินได้แต่ข้าวเหนียว
เราจะหาแม่เจอ
จริง
แม่แม่อยู่กับพ่อแล้วแบบเสื้อสีฟ้าอยู่สองคนแม่กับพ่อ
ทำไมเขาให้พ่อกับแม่นั่งไกลเลยค่ะ
เออนั่งไกลมากเรามองไม่เห็นแม่เราไม่เราเรารู้เราเขาบอกว่าเขาบอกว่า
เห็นนะ แต่ไม่รู้แม่หรือเปล่า
อะไร
เอาก็ได้เราไม่ใช่หรอ
ตอนตอนเวเดินแบบ
มองตามเวแต่เห็นแม่
หรือเปล่าวะปรากฏไม่ใช่
ร้องหนักเลยแต่ไม่รู้แม่เปล่า จริงๆ ยิ่งเห็นแล้วยิ่งอยากร้องไห้ฮะที่เป็นวะ
ไม่รู้ว่าน้องน้อง
แค่เนี้ย
ใครทำให้เมย์ร้องไห้นี่เลยครับ
ไอ้ปอน
ไอ้ปอน
ตอนแรกไม่มีอะไรพอบอกที่ถึงแม่ผมร้องไห้เลย
ร้องไห้
ร้องหาแม่ไม่เจอแล้วเหมือนแม่รู้ว่าน้ำร้องหา
ไม่เขารู้เขาให้แม่ไปนั่งที่ตรงนั้นบอกว่าไม่อยากให้แม่มานั่งแบบ
มันเห็น
แบบแฟนคลับแบบว่าหมายถึงว่าแบบมานั่งที่พื้นแล้วให้คนอื่นไปนั่ง
มุกเห็นแม่เปล่า
เหรอ บนเวทีแต่อยู่ไกลมาก
ไม่เห็นแม่แต่อาอีอะ
ถ้าไม่มองไปไกลๆเนี่ยไม่เห็น
แบบพ่อแม่นักล่าฝัน
พี่ภูมิเห็นลูกสาวไหมมา น้องมินนี่
แฟน เดี๋ยวนะ
ทำไมรสชาติไม่เหมือนกัน
นี่ได้ยังไงรู้ชื่อด้วยเหรอ
น้ำมันเยอะกว่า
บอกว่าโตชื่อมิกกี้
มิกกี้กับมินนี่
มิกกี้กำลังเข้าอ่ะคนละสองนะ
มีสามคนมิกกี้เมา
อันนี้อร่อยกว่า
น้องมินนี่พาราสีป่ะพี่
มันกินอย่างนี้น้ำมันน้ำมัน
ไม่แป๊กแป๊กแป๊ก
ไม่เป็นไร
พี่ภูมิหน้า
อ่านดิมันมีอยู่ที่ซอง มี
ภูมิหน้าสารนะแฟนทิ้งไปแล้วก็เหลือ
พี่แม่กะเพราเบอร์อะไร
มีลูกติด
เมื่อไหร่
เจ็ด
คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
เกี่ยวกับ
ลูกหิวข้าวไม่รู้เด็ดหัวเลย
มาไข่เพิ่มแล้ว
เคยแล้วนั่งเคยอยู่ลงไปนอนกับพื้นได้
จักร
ตอนที่ออกทีวีไม่มีถุงใต้ตาเลย ไม่มีเลย
พี่วุ้น
อย่างโหดอ่ะ
พี่วนเขาทำ
ไม่พี่แชมป์ก็บอกนะว่า เนี่ยเออพี่พี่ดูรีรันนะเอ้พี่ดูอาทิตย์กลับไปดูแล้วแบบน้ำไม่มีถุงใต้ตาเลยนะพี่ชอบแต่งหน้าเก่งมากเลยเนี่ยเออ แล้วก็ไปบอกพี่วุ้นพี่วุ้นเนี่ยพี่เขาบอกพี่วุ้นน่ะแต่งเก่งมากเลยถุงใต้ตาไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงเป็น ซี จี ของทางรายการ รายการก็ทำ ซี จี
นี่นี่ไม่ใช่ถุงนะ
ซี จี คือ ซี จี
เนี่ยซีดี
กระสอบใต้ตา
กระเป๋าโดเรมอนนี่ไงอยากกินอะไรอะ
อันนี้คือร้านเครื่องสำอางแล้วจริงวะเนี่ย ขอบตายังดำเลย
ยังดำปิดเลย
ไอ้น้อง
ป้านะเป็นคนตาด
จริงเหรอแกสระผมหมอ
ำไอไอไอคนที่ใส่ไม่ดีไอไม่
โอ้ยทำไมต้องสระผม
เขาตัดผมไม่มาอยากรู้มัน
ทำไมถึงสระผมไม่เข้าใจ
คิ้วโดนตัดกันนะ
นี่ก็โดนตัดเหมือนกัน
เราต้องถามว่าทำไมไม่สระผมไหม
เท่าไหร่เลย
ดูบอลเนี่ย
คือผู้หญิงอะห้าคนสระผมคนหนึ่ง
ขาวไอ้ขาวทำไมทำไมไม่อ่ะเอ้ยมันไม่สระ
ไม่เห็นไม่เห็นแปลกเลย
คือสระผม
ผู้ชายอาบน้ำคนเดียวเหลือไม่อาบไม่มีใครว่าเลย
อุ้ย
ฮะใครใครไม่อาบ
แม่เคยไม่อาบน้ำหรอ วันเล่นคอนเสิร์ต
อุ้ย
ไป
ห้ามกระซิบแม่หูอาจจะดังเลย
เอาคืน เดี๋ยวก่อนเอาคืนเอาคืนมายืนมีน้ำแลดมาในคอแล้วเกือบออก
ถ้าคิวถ้าคิวไม่ได้ข้าวก็จะไม่นั่ง
ต้องฝึก
ทำไมเปลี่ยนแบบนี้รอด
มันก่อนมาโดนล้ออย่างเงี้ย
เป็นแบบเดิม
เราไม่ได้เราไม่ได้อยู่ที่นั่นคือหมดแล้วต่อไปจังหวะต่อ
นี่มันเร็วตรงที่ว่ามันกระซิบก่อนด้วยนะแล้วไอเราก็เลยยิ่งสนใจที่เอาหูไปใกล้
พี่พี่พี่เออ
ๆเร็วมาก เร็วมาก
สั่งกินอะไรลูก
ค่ะ แม่จะว่าไหมเนี่ย
แม่ต้องด่าแน่ๆเลย
วันนึงนะ ด่าด่า
เห็นแม่เห็นแม่ยังวันเนี้ย
เห็นหน้าเห็นแล้ว
ไม่เห็นป้ายที่แม่เขียนมาเหรอ
หยุดกินนะลูก
เออ
กินไปเลยลูก แล้วแต่ลูกเลย
ที่เห็นป้ายหมดอยากกินเค้ก
นี่นี่
ฮะ
เขียนป้ายจริง
อุ้ยเห็นว่า
แม่แก
แม่ทำอะไร
อยากกินเค้ก
ทำให้ดูอร่อย
แม่ แม่อุตส่าห์ส่ง love love ให้
เพื่ออะไรเมื่อกี้
ไกลพวกเหลือเกิน
เยี่ย เข้ามาแล้ว
ไม่ได้พวกนะ
นี่เป็นพี่
หัวหน้าเมา
เข้าใจอารมณ์พ่อแม่อย่าง
ลูกเผาไม่ได้เขา
เออแม่
อย่างเงี้ย
เนี้ย
มันก็ได้แค่อย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
เออเผา
เหมือนนั่นเลยเหมือนที่ที่เขามีอ่ะ ที่มันจะพา
พี่ปูนหยิบฝอยทอง
คุณครูเข้าไปอ่ะ มาก็
คือแล้วมันตกก็
ไม่ต้องบอก
แล้ว
ไม่น้อง
แล้วแกแกแกไปเปิดแล้ว
ร้อน
มันก็เปิดอ่ะน้ำลายเป็น แล้วมันก็เปิดอ่ะน่ารักเดียวพอเจอกันก็ทักทาย
ข้าวกล่องลูกกล่องเบอร์แปดป่ะ
บานานาบานานา
เบอร์เจ็ดโรงเรียนล่าง
น่ารัก